ครับสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้พระคุณความรักของพระเจ้า และสันติสุขความสงบสุขนะครับในใจลึกๆนะ อยู่ดำรงอยู่กับพวกเราทุกๆคนในวันนี้ซึ่งเป็นวัน เช้าวันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพฤษภาคม พระธรรมที่เราเองจะ ใช้เรียนรู้ นะอ่าน เฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้านั้นอยู่ในมัทธิวบทที่สิบสาม ข้อที่สี่สิบสี่ถึงข้อที่สี่สิบหกนะครับ ก็ คงเป็นเรื่อง นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแผ่นดินสวรรค์ผมตั้งหัวข้อไว้ผมจะอ่านเพราะมีเพียงไม่กี่ข้อ แผ่นดินสวรรค์เปรียบเสมือนขุมทรัพย์ซ่อนไว้ในทุ่งนาเมื่อมีผู้ใดพบ แล้วก็กลับซ่อนเสียอีกเพราะความปรีดีจึงขายสรรพสิ่งที่เขามีอยู่และไปซื้อนานั้น อีกประการหนึ่งแผ่นดินสวรรค์เปรียบเสมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดี และเมื่อได้พบไข่มุกเม็ดหนึ่งที่มีค่าก็ไปขายสิ่งสารพัดที่มีอยู่ไปซื้อไข่มุกนั้น เราสังเกตดูนะครับ ว่าทั้งสองคำอุปมา นั้น นะเรื่องขุมทรัพย์กับเรื่องไข่มุกนั้น เอ่อ อธิบายให้ความหมายอันเดียวกันที่พระเยซูเปรียบเทียบภาพของเรื่องของแผ่นดิน ของพระเจ้านะ มี คำพูดที่ใช้ซ้ำกัน นะ เกี่ยวข้องกับ เรื่องทั้ง ทั้งทั้งคำอุปมาทั้งสองนั้นคือคำว่าได้พบ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าได้ขาย แล้วก็คำคือได้ซื้อ นะครับ เมื่อเราได้พบ แผ่นดินสวรรค์ นะคนนี้เขาก็ขายสิ่ง ทรัพย์สินที่เขามีอยู่เพื่อจุดประสงค์ที่จะไปซื้อไว้ ครอบครองเป็นเจ้าของ พี่น้องผมเอง อยากจะค่อยๆให้พวกเราคิดนะครับเพื่อนำไปใช้ นะ เอ่อประการสามข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่งได้พบ นะครับก็ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ในทุ่งนาก็คงเป็นทรัพย์สมบัตินะคนบางคนที่ซ่อนเอาไว้ เก็บเอาไว้ นะแล้วคนนี้ก็มาพบ แล้วก็ อันที่สองคือไข่มุกนะครับ ซึ่งเขาเป็น เป็นพ่อค้าที่ไปหาแล้วเจอ แล้วก็เห็นว่า เขารู้ว่าไข่มุกที่เม็ดนี้เป็นมุดเม็ดเป็นเม็ดที่มีคุณค่ามาก พี่น้องเรานำไปใช้นะครับ ประการที่หนึ่งคือเราพบพระเยซูเนี่ย เป็นพระคุณเสมือนทรัพย์ที่มีค่าที่ยิ่งใหญ่ หรือเราจะใช้อีกคำหนึ่งนะครับเราไม่น่าจะใช้คำว่าเราพบพระเยซูหรือพระเยซูเนี่ยได้พบเรา เป็น พระคุณเสมือนทรัพย์ทรัพย์เนี่ยที่มีค่าที่ยิ่งใหญ่มากกว่าสิ่งใดจริงไหมครับ ผมอยากจะ เอ่อถามพวกเราความรอดที่เราเอง นะ ได้มีที่พระเจ้าให้กับพวกเราโดยผ่านทางความเชื่อ นะครับ มีค่ามากกว่า ทุกสิ่ง นะทรัพย์สมบัติในโลกนี้ จริงไหมครับ แน่นอนผมเชื่อว่าพวกเราทุกคน นะคงเห็นชอบ แน่นอนนะในเรื่องนี้ นะครับ นั่นเป็นพระคุณของพระเจ้าจริงๆที่พระเจ้าเลือกเรา พระเจ้าเรียกเรา ซึ่งเราไม่สามารถใช้ ทรัพย์สิ่งของ มาหาซื้อได้นะครับ ประการที่สองครับเขาได้ขาย สิ่งสารพัดเราสังเกตดูใช้คำ สรรพสิ่งที่เขามีอยู่ ในข้อที่สี่สิบสี่แล้วก็พ่อค้าคนนี้เมื่อพบไข่มุกเขาก็ขายสิ่งสารพัดที่เขามาอยู่ เพื่อที่จะได้ไปซื้อ ไว้มาเป็นเจ้าของหรือครอบครองไว้ เราสังเกตดูให้ดีนะครับ เขายอม เมื่อเขาพบสิ่งที่มีค่า นะครับเขายอมขาย ทรัพย์สิ่งของ เพื่อที่เขาเองจะได้ทำไมครับไปแลกเปลี่ยนเพื่อจะได้มาเป็นเจ้าของ แต่ในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าพระคัมภีร์กำลังบอก กับพวกเราว่าความรอดนั้นหาซื้อ กันได้ด้วยทรัพย์ไม่ใช่ แต่คำสอนที่ซ่อนอยู่ที่พระเยซูบอกบอกว่าการที่เราเองนะครับดำเนินชีวิตคริสเตียนติดตามพระเยซูเพื่อเป็นสาวกนั้น เราทุกคนจำต้องยอมสละทุกสิ่ง ผมใช้คำว่าวงเล็บเปิดบางคน และวงเล็บปิด นะแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง พี่น้องการรับความรอดนั้น เป็นสิ่งที่เป็นพระคุณที่พระเจ้าให้กับพวกเราเปล่าๆเราไม่ต้องลงทุน นะเราเพียงแต่ตอบสนองด้วยความเชื่อ แต่ การที่เราจะดำเนินชีวิตที่เป็นคริสเตียน ที่ติดตามพระองค์ซึ่งพระคัมภีร์ใช้คำว่าสาวกที่ดีนั้น นะเราจำเป็นที่จะต้องยอมเสียสละ นะครับ บางครั้งบางคนพระเจ้าถึงที่เรียกร้องให้ เสียสละความเชื่อไอ้ความชีวิตของเขา นะครับเพราะรักษาความเชื่อของเขา ไว้นะฮะ เพื่อแลกกับความรอดนั้น ใน บทที่สิบข้อที่สามสิบเจ็ดผมจะอ่านผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเรา ก็ไม่มีค่าควรกับเรา ผู้ใดที่รักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเรา ผู้นั้นก็ไม่มีค่าคู่ควรกับเรา ผู้ใดที่ไม่รับกางเขนของตนตามเราไป ผู้นั้นก็ไม่มีค่า คู่ควรกับเราผู้ใดที่เอาชีวิตของตนรอดจะต้องกลับเสียชีวิตแต่ผู้ใดที่เสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราก็จะได้ชีวิตรอดพระเยซูพูดถึงชีวิตที่ติดตามพระเยซูเพื่อเป็นสาวกนั้น พระองค์นั้นเรียกร้องพวกเราในการที่เราเองจะต้องยอมสละเหมือนอย่าง ผู้ชายคนนี้ ที่ไปเจอทรัพย์สมบัติที่ซ่อนอยู่ในทุ่งนา นะครับเหมือนอย่างพ่อค้าคนนี้ที่ไปตระเวนหาซื้อแล้วเจอไข่มุกและเขาดูเลยว่าไข่มุกนี้มีค่าเขายอม สละ ทรัพย์เงิน ทอง เพื่อที่จะไป แลกสิ่งเหล่านั้นมานะครับซื้อมาเพื่อเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตคริสเตียนของพวกเราที่เป็นสาวกเราต้องยอมสละ เราต้องเสียสละ นะครับ เราต้องปฏิเสธตัวเอง เราต้องให้พระเจ้ามาเป็นหนึ่งในชีวิตของพวกเรา นะครับและอื่นๆอีกเราต้องแบกกางเขนเออเพิ่มอีกหน่อย นะพร้อมที่จะทนทุกข์นะครับเพื่อพระองค์ พี่น้อง ผมก็อยากจะฝากข้อคิดนี้ให้กับพวกเราทุกคนคำถาม ที่จะให้พวกเราไป คิดและตอบ ตัวเราเอง อะไรเป็นอุปสรรค ที่ขัดขวาง เราในการที่ติดตามเป็นสาวกของพระเยซู อะไรครับที่เป็นเหมือน ปัญหาหรือเป็น เครื่องขัดขวางเราที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะหรือทำให้เรา นะครับ มีปัญหาในการที่เราจะติดตามเพื่อที่จะเป็นสาวกที่ดีของพระเยซู ให้เราเขียนและก็ตอบตัวเราเอง แล้วขออธิษฐานที่พระเจ้าที่จะช่วยเราในการที่เราเองจะชนะ นะครับอุปสรรคปัญหานี้เพื่อเราจะได้เป็นสาวกที่ติดตามพระเยซู ได้ที่ดีและเกิดผล นะครับ